สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to สุ่ม4สุ่ม5นะ เราจะมารีวิวของสุ่มที่ได้มาจากเซเว่นอีกแล้ว ซึ่งอันเนี้ยเราเคยรีวิวไปแล้วแต่เราก็ไปเจอเพิ่มแล้วก็อยากจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูอีก นั่นก็คือ เป็นข้าว Esther Bunny อันนี้เป็นสายเป็นแบบว่าสายห้อยคอนะคะ และส่วนอันเนี้ยเป็นยางมัดผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวยางมัดผมกันก่อนเลยมานี่นะคะก็คือแพ็กเกจแถมเป็นเหมือนกับว่าลูกบอลช็อกโกแลตนะทุกคน แล้วมีให้สะสมทั้งหมด6แบบลายตามนี้เลย เราจะแกะกันเลย1 2 3โอเคเราจะเอา ขนมออกมาก่อนนะ นี่ก็คือขนมที่จะได้แถมนะคะ เป็นข้าวพองช็อกโกแลตนะ เราจะมาแกะดูหนังยางไฮไลท์ของเราเลย1 2 3อุ้ยทุกคนน้องเป็นสีฟ้าอย่างนี้ ก็ยังมองเห็นไม่ชัดเพราะมันเป็นอะคริลิกนะมันจะมีพลาสติกเคลือบอยู่นะเดี๋ยวจะแกะออกนะเดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนดูเลยหนึ่ง นี่นะก็คือ ตัวนี้เราก็จะมาแกะโอ้อันนี้ไม่มันแค่มันไม่ใช่ฟิล์มมันคล้ายๆกระดาษแฮะมันคือฟิล์มเอ๊ะ อ๋อตายแล้วเราลอกผิดด้านทุกคนเมื่อกี้เป็นด้านลายด้านหลังนะอันเนี้ยเป็นพลาสติกนะทุกคนเราจะแกะให้ทุกคนดูเลยนี่ หนึ่งสองตั้มตาดา นี่เลยทุกคนลายน้องน่ารักมากเป็นน้องเอสเตอร์กำลังเล่นมือถืออยู่ แล้ววันนี้มามัดผมได้ นี่ทุกคนดูสิน่ารักไหมโอ้ยเราก็มันผิดด้านนะเดี๋ยวเราขอบิดผมลงมาแทนนะทุกคนมันน่ารักมากเลยโอ้ยทำไมบิดไม่เอานี่ทุกคนน่ารักมาก สวยงามมาก ก็ไปมัดผมได้แล้วเราก็จะความยืดหยุ่นอยู่นี่น้องยืดมาก ใช้ได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัย โอเคเราจะมารีวิวชิ้นต่อไปกันเลยนะ let's go และนี่ก็คือชิ้นต่อไปที่เราจะรีวิวนะทุกคนเป็นสายคล้องคอน้อง Esther Bunny นะ ของแถมก็จะเป็นลูกบอลช็อกโกแลตเหมือนเดิมเลย เรามาแกะกันหนึ่งสองอึ้ง เราจะเอาข้าวพองออกมาก่อน ซองขาดแล้วอ่ะ อันนี้ออกมาได้แล้ว แล้วก็สายคล้องคอก็คืออุ้ยเป็นสีฟ้า ทุกคนน้องเป็นลายเสือ ทุกคนน้องเป็นสีฟ้าลายเสือ คือลายเสือนะทุกคน เป็นน้องเอสที่มีลายเสือทุกคน เฮ้ยน่ารักมากแบบเอามาใส่ได้ห้องคออ่ะ ไอ้ รีบเลิกสายด้วยทุกคน <laughs> แต่ไม่เป็นไรมันไม่ค่อยเห็นไม่เห็นแหละ นี่ทุกคนน่ารักมากไว้ห้อยบัตรห้อยมือถือยังได้เลย เพราะว่ามีห่วงคลิปแบบนี้ทุกคนก็ไปหาแบบ เหมือนกับว่าพวกแบบกระเป๋าตังค์ใช่เดี๋ยวไปหากระเป๋าตังค์แป๊บขอไปหากระเป๋าตังค์แป๊บนะเนี่ยทุกคนมาห้อยกระเป๋าตังค์แบบนี้ได้ด้วย นี่ทุกคนเก๋มากหรือห้อยมือถือเหมือนที่เราบอกไปตอนนั้นต้นคลิปว่าเป็นห้อยบัตรตามแบบจุดประสงค์ของมันยังได้เลยทุกคน คือดีมากเป็นแบบสิ่งที่สามารถใช้ได้กับแบบนักเรียนก็ใช้ได้ หรือว่าแบบคนทำงานแล้วก็ใช้ได้ทุกคนเลิศมากหรือหนูๆน้องๆยังใช้ได้เลยทุกคนน่ารักมากเหมาะสมแก่การซื้อมาเก็บสุดๆเลย แล้วก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย